แบ็กดันขึ้นสูงเนี่ยแหมโดน ตัดหลังแบ็กบ่อยครั้ง
จังหวะนี้ขอนแก่นลุยขึ้นมาครับ ได้เปิดยังไม่ผ่านครับไอเซคอนนี่มงสกัดออกไป จังหวะสองยังเป็นของขอนแก่น ปานเดชาล็อกเข้ามาแล้วไหลทะลุช่องลูกนี้แล้วชาร์จเรียบร้อยเลยครับตีเสมอครับโอ้โหกำลังฮอตเลยครับคนนี้จักรกริช พาละพล
โอ้โหกลับมาจาก ยู ยี่สิบสามครับที่มองโกเลียครับกลับมายิงประตูให้กับ ทีมเจ้าบ้านได้เลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งลูกนี้เหมือนจะไม่ทันแล้วครับแต่ยอมรับจริงว่าเขาเร็วมากครับโอ้เหมือนกับจงอางฉกจริงๆ ประสิทธิ์นี่พุ่งออกมานี่กะว่าถึงบอลแน่นอนครับแต่ว่าโดนพุ่งสไลด์ครับ จักรกริช พาละพลนี่มายังไงไม่รู้ครับ สกิดบอลเปลี่ยนทางโอ้โหนี่ครับตั้งมือรอรับแล้วครับประสิทธิ์แต่ว่าไม่ทันครับจมูกไวจริงฉกลูกนี้นี่ เนี่ยเร็วจริงครับแล้วเข้าเสาแรกเลยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเจ้าบ้านตีเสมอได้สำเร็จ
เอ่อต้องชมทั้งคนจ่ายด้วยครับโอ้ปานเดชาทะลุช่องมาแล้ว โฉบมานี่แล้วก็งูฉกครับแม่จักรกริช ตีเสมอได้เร็วครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
ท่าของเขานี่ อัครวัตรต้องขอยืมมาใช้เลยครับท่างูฉกของเขาเนี่ย
ก็เป็นประตู
ในยูยี่สิบสาม